กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหลังจากที่ยาวนานนานมากๆมากๆมากๆที่ไม่ได้จัดทีมให้คนดูนะครับกลับมาอีกครั้งกับจัดทีมใหม่ให้คนดูและทีมทีมนี้ก็เป็นทีมที่ส่งมาในแชทของแฟนเพจผมนะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าเขาพูดว่าอะไรกันบ้างนะครับนี่ เขาบอกว่า เอ่อนี่ครับ เขาบอกว่านี่ครับทีมจะให้จัดทีมให้ครับเพิ่งซื้อมา เอางบ manager นะครับกับ Head to Head ส่งมาตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนแล้วชื่อว่าคุณกฤษณะกันจินะนะครับผมไม่ได้ดูมาดูย้อนหลังแล้วก็เอ่อเห็นว่าเขาส่งมาหลายครั้งแล้วแล้วผมก็ ควรที่จะจัดให้เขาสักทีส่งมาตั้งแต่วันที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวผู้เล่นเขาก่อนนะตัวผู้เล่นเขามาในแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow ซึ่งมีเงิน M อยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย M นะครับเพราะว่าเขาน่าจะซื้อ ไอ ดี มานะเป็นแบบเขาเรียกว่า M ล้วนอะ M ล้วนนะฮะ ตรงนี้เนี่ยจากที่ผมดูอาจจะต้องเปลี่ยนเยอะหน่อยอาจจะต้องเปลี่ยนเยอะหน่อยแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะ ใช้ตัวเดิมๆได้เหมือนกันนะครับ งบ สามพัน กว่า M ผมขออนุญาตเดี๋ยวเราจะดูตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรราคาไปด้วยนะครับราคาไปด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวผู้เล่นไปด้วยนะจ๊ะ อันดับแรกดูที่ทีมเขาทีมเขาเดี๋ยวผมใส่ทีมเขาก่อนว่าทีมเขาเป็นแบบไหนนะ เพราะว่าเราจะต้องเปิด ในส่วนของตัวจัดทีมให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วย ไม่ได้ทำนานนี่ก็ ลืมๆเหมือนกัน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow นะครับ อ่ะแป๊บหนึ่ง อ่ะ เออ อ่ะ รูปข้างหลังเมื่อสักครู่นี้คือรูปทีมเขาเนาะ นะครับ เราก็จะ ดูทีมเขาให้สักนิดนึงก่อนนะครับ อันดับแรกเลยทีมเขาเนี่ย ตัวที่ เขามีผู้รักษาประตูคือโกเบลนะครับ โกเบลโกเบล แล้วก็ ข้างหน้าเป็นอินากี้อินากี้วิลเลียม เปเล่นะครับ แล้วก็คันโตนาไอ้จริงไม่เป็นตัวแบบ ตัวที่เล่นได้แล้วบั๊กด้วยนะ ตัวแบบตัวตัวแบบเออไม่ใช่ไม่ใช่บัลลักไม่ใช่ตัวนี้เป็นบัลลักตัว ซี เอ็ม นะครับ วีเอล่า เดี๋ยวเราไล่ไปทีละตัวเนาะท่านผู้ชม เขียนยังไงเออ แล้วตรงนี้เป็นกุลิต มันไม่ใช่กุลิตตัวนี้สิ มันเป็นกุลิตตัวนี้อ่า แล้วอันนี้นูโน่เมนเดสป่ะนูโน่ ตัวนี้อ่า ชอตเตอร์เบกชอตเตอร์เบกเขียนยังไงวะ เขียนยังไงชอตเตอร์เบกแป๊บนึงนะครับ เอาเป็นว่าชอตเตอร์เบกไม่ต้องใส่เพราะยังไงต้องเปลี่ยนอันนี้คาวาโย <laughs> ขี้เกียจสิหาไม่เจอ คาวาโย อ่ะอันนี้ก็หาไม่เจอเปลี่ยนอันนี้ไม่ต้องหานะฮาคิมมี่ก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าสิ่งที่เราควรจะเปลี่ยนก่อนเลยนะผมคิดว่าแผงหน้าเนี่ยควรจะมีตัวหลักสักตัวหนึ่งเขามีถึง สามพัน เอ็ม อ่ะ สามพัน เอ็ม เนี่ยณตอนนี้นะผมคิดว่าตัวหน้าตัวหนึ่งควรใส่เลยถ้ามีจริงๆแบ่งออกมาเป็นหน้ากลางหลังควรจะมี top tier ซะหน่อย จริงๆข้างหน้าเขาควรใส่ แทนอินากิวิลเลียมหนึ่งตัวอันนี้หนึ่งตัวนะ ผมว่า top tier ไปเลยครับ โรนัลโด อาร์ ไนน์ ตรงเนี้ยใส่ไปเลยมันใช้ได้ยาวมันใช้ได้ยาวแล้วก็มันคุ้มค่ากับราคาตอนนี้อยู่ที่เก้าร้อยกว่าถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็สามารถไปซื้อได้เขามีอยู่เท่าไหร่นะ สามพันสี่ร้อย อ่ะ เดี๋ยวผมคำนวณด้วยเพราะว่าเราจะสรุปให้เขาแบบดีๆนะ สามพันสี่ร้อย สามพันสี่ร้อย เอ็ม นะครับ ใช่ป่ะเออ สามพันสี่ร้อย เอ็ม สามพันสี่ร้อย ลบไปอ่ะตีทั่วๆไป หนึ่งพัน ครับ เขาจะเหลือ สองพันสี่ร้อย นะครับเปลี่ยนวิงแบ็กสองฝั่งเลยครับแผงหลังนี้ต้องเปลี่ยนหมดเลย เอ่ออันดับแรกคือ ซ้ายเนี่ย ถ้าอยากจะเอาพวก top tier จะเป็นคาร์ลอสนะครับโรเบโตคาร์ลอส โรเบโตคาร์ลอสก็ได้ หรือไม่ก็รอเปลี่ยน ที โอ ที เอส ที่เป็นเตโอเอนันเดสฝั่งเนี้ยผมแนะนำว่าใช้แค่ซัมบอตต้าพอครับแล้วรอเปลี่ยน แล้วรอเปลี่ยน รอเปลี่ยนตัวที่เป็น ที โอ ที เอส น่าจะดีกว่าคาร์ลอสอัลเบโตตอนนี้ไม่ work ส่วนตรงกลางเนี่ย ผมให้เป็นโรลองบองกับ ไม่ต้องซื้อมาดินี่นะครับ ไม่ต้องซื้อมาดินี่ให้เป็นโรลองบองกับเนสตา หรือรอ ตัว รอตัวพวกเอ่อ Ultimate มานะครับรอตัวพวก Ultimate มา อ่ะเดี๋ยวผมขอขอคำนวณราคาอ่ะอย่างเช่นตัวโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยลดไปอีกสามร้อย นะครับ แล้วก็ลบโรลองบองไปอีก หกร้อยห้าสิบเจ็ดอ่ะเป็นหกร้อยหกสิบแล้วกัน นะครับลบเนสตาไปอีกห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ลบซัมบอต้าไปอีกตัวนี้น่าจะอยู่แค่ แปดสิบเก้า เอ็ม นะครับ คุณจะเหลือเงินอีก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เอ็ม นะเรามาดูตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้เลย นะครับ ซี เอ เอ็ม เดี๋ยวผมดูให้ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ผมว่ามันมี อะไรที่ดีกว่า กาก้าเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะ กาก้ากับบาลักเนี่ยผมคิดว่า บาลักถ้าจะจะจะต้องเล่น ซี เอ เอ็ม จะต้องมีกองกลางที่เป็น work rate high high ในการที่จะดันขึ้นมาเล่นสูง หรือจะเป็น work rate high medium ก็ได้เพื่อให้บาลักถอยลงไปเล่นเกมรับแทนนะครับถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ ผมคิดว่าในราคาตรงนี้เนี่ย ท่านอาจรอพวกอันนี้ก็ได้นะจามาลมูเซล่าก็เล่นได้ แต่ผมว่าไม่ต้องถึงกาก้า ซี เอ เอ็ม เนี่ย นะครับ ซี เอ เอ็ม ไม่ต้องถึงกาก้ากริสมัน บัลลัก แล้วก็คลายฮาวเวตเลือกเอา สาม ตัวนี้ นะครับกริสมันบัลลักคลายฮาวเวตเล่นใน Manager ดีมากนะครับคลายฮาวเวตถ้าให้ผมเลือกทั้งหมดเนี้ยตอนนี้คลายฮาวเวตดีสุด เก้าสิบ เอ็ม นะครับสำหรับ Manager นะสำหรับ Manager นะครับ แล้วเรามาดูกันที่ ซี เอ็ม และ ซี ดี เอ็ม นะครับ C ซี เอ็ม และ ซี ดี เอ็ม ผมว่า วี เอ ล่าตอนนี้น่าจะไม่ไหวแล้ว บัลลักก็ด้วยเช่นกันมันช้าไปแล้ว ถ้าจะเล่นแผนนี้อยู่มันบังคับอะ มันบังคับอะครับ มันบังคับที่จะต้องไปโลธามาเทอุส มันเก่งมากนะครับ เก่งทั้ง ตัวของ Head to Head แล้วก็ Manager ด้วย ส่วนตรงเนี้ยเป็น วี เอ ล่าเปลี่ยนเป็น วี เอ ล่าร่างนี้ครับ เขียนไม่ถูกอีกแล้ว เออ อ่ะ เท่ากับว่าคุณจะลบไปอีก สี่ร้อยยี่สิบ บวกอีก สี่ร้อยหกสิบ คุณจะเหลือเงินอีก สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เอ็ม เก็บเงินไว้เพื่อเสริมทางด้านของตัว ที โอ ที เอส นะครับ ผู้รักษาประตูยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ กองหน้าคันโตน่ายังเล่นได้ ซาบาต้ายังเล่นได้ รอเปลี่ยนสามตำแหน่งนี้ในอนาคต เพื่อที่จะ ดูว่าตัวไหนมันเหมาะสมกับแผนการเล่นของคุณ แล้วก็ตัวไหนที่ เขารีวิวกันว่ามันดี ค่อยเปลี่ยน ผมว่าเปลี่ยนแค่นี้เนี่ย จากงบประมาณที่มีก็ถือว่าสิ้นเปลืองพอสมควร แต่ว่าเล่นได้ยาวๆแน่นอน และที่สำคัญนะครับ เอ่อ คุณกฤษณะเนี่ย เลเวลเต็มหมดแล้วด้วย ไม่จำเป็นต้องไปห่วงเรื่องเลเวลกับ skill boost เงินมีของมีเล่นได้ยาวๆสำหรับเซตนี้นะครับ กองหน้าดีกว่าผมอีก นี่คือโดยรวมเนี่ย <coughs> ถ้าไม่นับมาดินี่เนี่ย ดีกว่าผมอีกนะ แล้วก็กุลลิตเนี่ยตัวเนี้ย คือ ใน Manager อาจจะไม่ได้ดีเท่าตัว หนึ่งร้อยสิบห้า แต่ใน Head to Head เนี่ย ใช้ไปแล้วมันก็ความแตกต่างมันมีแต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้น และราคาของกุลิตตัวนั้นมันพันกว่า M อ่ะ ยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนครับ รอ ซี เอ็ม ที่เป็นตัว ที โอ ที เอช ไม่ว่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮมนะฮะ หรือว่าจะเป็น เอ่อตัวอย่างเควินเดอบรอยนะครับ อะไรพวกเนี้ย เล่นก็ได้ แล้วก็มีประสิทธิภาพเหมือนกัน และคิดว่าดีกว่ากุลิต ด้วยซ้ำในหมวด Manager นะครับอ่าประมาณนี้สำหรับ ปรับทีมใหม่ให้คนดูนะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งใครที่อยากจะให้ปรับทีมให้ลองส่งไปในแชทของแฟนเพจละกัน ผมไม่ทำโพสต์แล้วเพราะว่าทำโพสต์คนเห็นน้อย อยากอยากให้จัดให้ส่งไปที่แชทแฟนเพจมังคุดเกมเมอร์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ